ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ ราศีเมถุน มาดูไพ่ของราศีเมถุนกันเลยค่ะ พระพิฆเนศทรงหนู พระทักษะ เทพพฤหัส พระขันธกุมาร พระรามแผงสอน พระแม่ปราวตี พระกฤษณะ พระเทวฤาษี พระนารายณ์ทรงสุบรรณ นางสีดา ท้าววิรุฬหก พระอินทร์ การเงินและการงานได้รับจากการที่คุณให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้ผู้อื่นเป็นอาชีพเด่นเลยก็จะเป็นแพทย์สาขาต่างๆทางด้านโหราศาสตร์ ความเชื่อที่ทำสื่อออนไลน์เนี่ยคุณจะเป็นที่รู้จักในวงอาชีพการงานเนี่ยของคุณเนี่ยจะสำเร็จได้ไวลงหลักปักฐาน ด้วยสถานะธุรกิจตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งแค่ว่าช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยจะกังวลกับการบริหารจัดการคนและบริหารจัดการอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยตัวของคุณเองก็ทำให้คุณคิดเครียดเป็นกังวลว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะสำเร็จจะดูแลลูกและคนในครอบครัวได้หรือไม่ บางท่าน มีแพลนตั้งเป้าไว้แล้ว มีที่เรียนให้ลูกแล้วด้วยซ้ำที่ต่างประเทศ ไม่ต้องกังวลใจว่าคุณจะสามารถส่งเขาไปเรียนต่างประเทศได้หรือไม่ เขาจะเรียนสำเร็จหรือไม่ ลูกของคุณเนี่ยเขาจะชอบทำในสิ่งที่เขามีความสุขแล้วเขาจะทำได้เต็มที่และสำเร็จ ถ้าเราไปจู้จี้จุกจิก หรือกะเกณฑ์ให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เขาจะไม่อยากทำสำหรับโชคลาภช่วงเดือนนี้คุณจะได้รับจากการงานที่คุณทำมากกว่านะลาภลอยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงเดือนนี้สงบนิ่งมากเลยค่ะ เรื่องความรักจะมีช่องว่างทางความสัมพันธ์ ต่างฝ่ายก็ต่างมีใช้ชีวิตที่มีความสุขของกันและกัน เป้าหมายในการอยู่ด้วยกันเนี่ยเพื่อลูกการดูแลลูกเป็นที่สุดเลยครัวมากกว่าที่มันจะเป็นความรักแบบรักหวานแหววเหมือนสมัยก่อนด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นไปตามวัย คดในข้อปวดหลังปวดเข่านะคะเสียตามเนื้อตามตัวตามเส้นเอ็นหาอาหารเสริมไปดูแลร่างกายดีๆ บางท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะผ่าตัดดวงตานะคะที่มันเสื่อมไปตามวัยก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องกันนะคะ คุ้มครองคนดีหากว่ามีสิ่งร้ายเกิดมา มันก็จะไม่ร้ายมาก